กลับมาแล้วนะครับกับกาเบรียล Martinelli RTG EP 10 นะครับโอ้โหมาถึง EP 10 แล้วเหรอเนี่ยเรื่องราวนี้ผ่านไปเร็วพอสมควรเลยนะจริงๆมันก็ผมมาเข้ามาทุกวันแหละแต่ว่าคลิปไม่ได้ลงทุกวันจริงๆอันนี้น่าจะใกล้ๆ2อาทิตย์ที่เรามั้งทีที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่เป็นทีมที่เล่นมาประมาณสัก2อาทิตย์แต่ถ้าจะพูดอย่างนั้นก็พูดได้นะครับวันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นและเตะตาขึ้นมาเลยตั้งแต่ผมเข้ามาในเกมนี้นะก็คืออันนี้นั่นเองนะครับมัธยุทธคุนย่านะครับได้อัปเกรด stat เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ stat 89 เลยนะครับทีนี้โอ้โหผมไม่อยากจะคิดสภาพว่าถ้ามันชนะขึ้นมาแล้วมัน 90 เนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนนะครับนี่มันอยู่ยาวๆได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันหน่อยโดยเฉพาะที่รูปนี่คือสวยงามมากแล้วพอมันอัปเกรดปุ๊บจากการ์ดสีเทาๆมันหน่อยเป็นเทาออกเขียวออกเขียวงี้คือสวยแบบเข้าธีมกับทีมวูฟสุดๆเลยอะเหลืองเขียวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆให้กี่คะแนนครับสำหรับรูปนี้ผมให้10คะแนนเลยนะสำหรับรูป dynamic แล้วก็ความเข้ากันของการ์ดอันนี้นะครับพออัพ stat แบบนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าใส่คงใส่ chem แล้ว stat เป็นยังไงบ้าง Acceleration 96 Sprint Speed 99 นะไม่ธรรมดานะครับอย่า sleep กับการ์ดใบนี้นะเพื่อนๆมันเก่งมากในทีมของผมนะครับตอนนี้ลงเล่นไป50เกมยิงไป31ประตู14 assist นะครับซึ่งโดดเด่นมากๆในตำแหน่งกองหน้าฝั่งขวาในทีมผมนะเล่นได้หลากหลายตำแหน่งด้วยนะครับ shooting นะครับเพิ่มขึ้นมาอีก Attack Positioning 93 Finishing 98 Shot Power 93 Volley 96 แล้วก็ยิงจุดโทษอยู่ที่ 88 นะครับเพื่อนๆ ว้าว ก็คือจริงๆ stat มันก็เพิ่ม 1 ทุกอย่างนั่นแหละ ทั้งหมดเลยนะครับเสียดายที่มันไม่ชนะ แต่ยังดีที่มันยังเสมอถ้ามันแพ้เนี่ยป่านนี้อาจจะไม่อยู่ในทีมผมแล้วก็ได้ <laughs> เดี๋ยวมาดู Objective กันหน่อยนะครับ ไม่ได้รับเลยตั้งแต่วันก่อนนะเหลืออะไรอยู่บ้างนะครับ futbirthday Draft Challenge นะ อันนี้ผมไปนั่งเล่นมาประมาณ 4 เกมนะครับ ก็ได้การ์ดตามนี้เลยนะ เหมือนที่ได้บอกเพื่อนๆไว้ว่าอย่าลืมมาเล่นกันนะสำหรับโหมด draft นะครับ เล่นครบ 4 เกม ผมไปเล่นในออฟไลน์มานะเพื่อนๆ ก็แจกการ์ด fodder เยอะพอสมควรเลยเผื่อวันนี้เราจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับตัวแรกก็เป็นเลบิกนะครับ stat 87 การ์ด FUT Centurion นะเพื่อนๆ จริงๆเป็นการ์ดที่ใช้งานได้แน่นอนนะครับสำหรับทีมเพื่อนๆมือใหม่คือเข้ามาปุ๊บยังไม่ต้องเล่นสักตาหนึ่งแล้วเข้าไปซัดโหมด draft 4เกมก่อนนะแป๊บเดียวออกมาก็มีการ์ดบึ้มบั้มแล้ว <laughs> จริงๆอ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับคูดู stat 88 นะครับสวยงามแล้วก็จากการชนะ draft 3เกมแล้วก็5เกมนะครับได้80คูณ5อันหนึ่งแล้วก็81คูณ11ด้วยนะรับมาเลย draft 3นะครับเล่น8เกมใน draft นะครับได้ตรงนี้ด้วยนะมันเบิ้ลๆกันนะครับสำหรับของรางวัล80คูณ5อันนี้แหละ Happy Birthday เฮ้ยมันได้ยังไง <laughs> ตัวอื่นมาบ้าง <laughs> โอเค อันนี้เอาครับอันนี้เอา นึกว่าจะเป็นตัวเดิมๆแล้วบราซิลมาได้ลุ้นมาก เชียร์บราซิล เฮ้ยบราซิลแม่งมีตั้งหลายตัวเพื่อน โอ้ย วันนี้ดูจะมีอะไรดีๆเพื่อนๆ ขนาดเปิด 80 คูณ 5 ได้เล็กเตเลสเลย วันนี้ต้องมีดวงดีแน่นอนนะครับ เชื่อดี โอเคอเล็กซ์เตเลสนะครับแจ่มมาก ติดว่ามีอเล็กซานโดแล้วนะเนี่ย ถ้าไม่มีอเล็กซานโดนี่จะใช้แล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้โห ดูราคากันหน่อยอยากรู้ไม่น่าแพงเท่าไหร่นะครับ แต่บราซิลไม่ได้ลุ้นจริง ประมาณเกือบเกือบแสนนะครับ ตัวนี้แพงเหมือนกันนะเนี่ยอเล็กซ์เตเลสแม่งเอ้ยแอนโทนีกูโดกิมาไลแล้วก็วินิซิอุสนั่นคือตัวต่อไปแล้วนะ ชีวิต ชีวิตอย่าบ่นมากอย่าบ่นมากเขาให้ก็เอาไปเถอะเขาไม่ให้โอนาน่ากับไซมองเคียมาก็ดีแหละ81คูณ11อันนี้ขออีกทีหนึ่ง ไม่ได้แล้วนะครับ รอบนี้เป็นตัวอะไรเอ่ยอาร์เจนตินา โอเค ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน โอเคตอนนี้เที่ยงคืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆโอ้โห อะไรเนี่ย Showdown Player มา2ตัวนะครับเพื่อนๆ น่าสนใจเลยสำหรับทีมบุนเดสลีกานะครับโทมัสมูเนียนะครับ high medium ขาขวา skill 3 weak 4ตัวนี้เก่งนะเพื่อนๆ stat 87 นะครับแบ็คขวาปีกขวานะครับเล่นเป็นแบ็คขวาเชิงเกมรับที่ค่อนข้างโอเคเลยครับมีค่า shooting ที่ค่อนข้างเยอะด้วย stat โดยรวมคือเกิน 80 หมดเลย ตัวค่อนข้างใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลย 63 ครับตัวนี้ไม่เร็วมากแต่ตัวเบ้อเร่อเลยครับ ก็ใช้ segment เดียวนะอันนี้ขอดูหน่อยเท่าไหร่ โอ้ถูกมาก 84 เอง <laughs> เซซิยองตัวนี้ก็เก่ง ตัวนี้เป็นแบ็กซ้ายที่ค่อนข้างเก่งเหมือนกันครับในเกม 85 อันนี้แพงกว่าครับเซซิยองจะแพงกว่าอยู่ทีมยูนิโอนเบอร์ลินนะ แล้วก็มูนีอยู่ทีมดอร์ทมุนนะครับ What <laughs> อ๋อ มันบอกด้วยนะเพื่อนๆว่าถ้าเกิดทีมไหนชนะเนี่ย จะได้อัปเกรด weak foot เป็น 5 ดาวนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ใหญ่มากครับ แต่หนาสูง 59 แต่หนาเบ้อเร่อเลยนะครับระดับโดยรวมก็ค่อนข้างดีครับ เร็วอยู่เพื่อนๆลิงก์แบบอูปาลิงก์ให้คุณครูได้นะสำหรับเลสซิยองอย่างอื่นมีอะไรอีกไหม <laughs> That's what I like it โคเรนตินโตลิโซนะครับ SBC อันนี้ก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะเพื่อนๆ อันนี้น่าทำกว่า Rabiot อีกอ่ะ ขอดูหน่อยการ์ดเป็นยังไงบ้างนะครับ high medium ขาขวา skill 3 weak 5ครับ อันเนี้ยลิงก์ได้แน่นอน Rabiot เราไม่ยอมทำไม่ยอมทำสักทีไงในที่สุดก็มีตัวอะไรที่ดูน่าจะเหมาะสมกับทีมเรามากกว่าออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆโคเรนตินโตลิโซตัวนี้น่าสนใจครับ box to box จริงๆเลยเล่นกองกลางฝั่งซ้ายนี่แจ่มๆเลยอะ CM CDM นะครับ skill 3 weak 5น่า skill 4ไปที่แจ่มเลย skill 3ไม่งอค่า pace 80 shooting 87 นะครับ ค่า shot power long shot นี่เยอะพอสมควรเลยนะครับ 90 กว่าๆเลย long pass short pass ก็ดีครับ 90 กว่าๆค่า dribbling ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างแจ่มนะ defense physical อะไรก็ดีเลยนะครับ ใส่ chem shadow อยู่แล้ว ตัวนี้นะครับเพื่อนๆมี trait ยิงไกลดีกับเจ็บง่าย 2 อย่างนะครับ squad rating นะครับ 85 กับ 86 นะ น่าจะสัก 200,000 ได้เลยมั้งเนี่ย ตัวเนี้ยแพงพอสมควรเลยครับเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีนะเพื่อนๆว่าทำตัวอะไรนะครับ เลื่อนไปต่อเลยที่ 85คูณ5 refresh มาเดี๋ยวได้ login นะครับ Year in the review อันนี้มีอยู่แล้วนะครับอย่างอื่นมีอะไรอีกไหม คิดว่าไม่น่ามีแล้วนะ น่าจะประมาณนี้เลยนะครับอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปวนทำพวก Daily Login ก่อนแล้วกันนะครับ Daily Login อันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ EP 10 นี่มาปิดท้าย Login วันสุดท้ายพอดี แล้วเราก็จะได้แพ็ค 85คูณ5กับ 85คูณ2ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเปิดอันนี้กันก่อน แล้วค่อยคิดกันว่าทำอะไรนะเพื่อนๆ รับวันสุดท้ายมาเลยอ่ะ ตัว loan ดูหน่อย ถ้าตัว loan ดี อะไรอะไรมันก็จะดี โอ้ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่ว่า <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เอาตัวนี้มาละกันทาเลียฟิโก้เผื่อทำโรดิโซมาได้มีตัวลิงก์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีเรื่องดีแล้วเรามีอเล็กเตเลสจะไม่ดีได้ไงใช่ปะเออ นี่ครับแต่ที่เราอินวันสุดท้ายเหมือนที่ได้บอกไว้นะครับ ก็รับ 85คูณ2จากตรงนี้มาเลยนะครับ อันหนึ่งแล้วก็ group complete นะครับ 85คูณ5ด้วย That's one light มาเปิดแพ็กกันเลยครับเพื่อนๆ 81 ทูแรโก ก็ rate ดีอยู่นะ 86 เลยเหรอ ได้ดี เอาเมื่อกี้เพิ่งมีเพื่อนๆใน stream มาเปิดประเดติดกัน 3 ซองอ่ะเพื่อนๆ 3 ซองติดอ่ะ มาดิ ผมก็จะเอาบ้าง ไม่ได้ โอ้ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ไม่เหมือนกันแน่นอนนะครับ โอ้โห 85คูณ2ผมได้ 86 กับ 85 โอซิล ถึงเวลาของน้าแล้วเพื่อน ไป <laughs> ชีวิต โอ้ย85คูณ5 come on อะไรเนี่ย โอ้โห 854 ตัว 86 ตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แย่แล้วอเล็กเซเลสมาแต่ไทยเหลือไม่มาเลยดิ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรย่อยปาเลโฮกันครับ โอ้ยแย่เลยแบบนี้ อุ้ย เพิ่งเห็นเพื่อนๆดูนี่ดิ โอ้โห ขอบคุณ สวยมาก EA ให้มันได้อย่างนี้ดิเพื่อน อัปเกรดรูป Player of the Month ให้ซาก้าด้วยเหรอ ผมเพิ่งทันสังเกตทำไมผมไม่ทันสังเกตตอนผมดูคุณย่าวะกำลังย่อยการ์ดอยู่ดูดิ สวยมากครับ วันนี้อัปเกรดให้ถึง 2 ตัวเลยเหรอ EA ถูกใจวัยรุ่นจริงๆนะครับ สวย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 ถูกใจถูกใจ ชอบชอบชอบได้แล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ 85คูณ5นะเสียการ์ดไปโคตรเยอะ ไม่น่าจะคุ้มหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ผมให้โอกาสมันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ 85คูณ5นะเมื่อกี้เสียการ์ดไปโคตรเยอะ 88 หลายตัวเหมือนกันนะ 88 85 86 เต็มเลยนะเว้ยเยอย่าทำให้ผิดหวังนะเพื่อน ให้โอกาสอีกทีนึงนี่มันเป็นซองสุดท้ายที่ผมจะเปิดได้ในวันนี้แล้วนะแล้วเดี๋ยวก็จะไปคิดกันอีกทีว่าเราจะทำอะไรนะครับ ขอให้โชคดี ฟังเสียงกัน เสียงอย่างนี้ไม่ใช่ birthday แน่เลยว่ะ เฮ้ยใช่ โอ้ไม่ใช่ Oh my god ผมอุตส่าห์ปิดตาแอบดู ผมเงยขึ้นมาแง้มานิดนึง UELCL แมว the match ผมปวดหัวเลยเนี่ย โอ้โห นี่คือดีสุดแล้วเหรอเพื่อน Come on man เฮ้ย เดี๋ยวนะ Inform มาใหม่แล้วเหรอ จริงเหรอ นี่ไม่รู้เรื่องเลยนะเนี่ย Inform ด้วยเหรอครับ จริงด้วย ว้าว Inform ใหม่มาครับเพื่อนๆกาเบรียลเคซุส โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ เควินเดบรอย ราฟาเอล เลอาว ลีลอย ซาเน่ คาริม เบนเซม่า โอ้โห ถ้าใครดองแพ็ค Team of the Week ไว้เนี่ยโอ้โหแพงๆ ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ แต่ละตัวนะครับ ที่ผมได้มาเป็นบอนนาเวทูราเดบอย stat 94 อ่ะเชี่ยเดบอยตัว 94 ดูที่โหดนะเนี่ยเพื่อนๆทำเป็นเล่นไป นี่ผมจะเอาไปทำอะไรต่อครับสำหรับคาสันกับปาเลโฮสามอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ น่าเสียใจจริงๆนะ Team of the Week มาก็ไม่ใช่ตัวที่ดีนะ จริงๆเดบอยนี่ลงตัวกับทีมผมมากเลยนะเพื่อน แต่มันไม่ให้นะครับ มันไม่ให้นะ อย่างนี้ผมควรทำตัวไหนดีอ่ะเพื่อนๆระหว่าง Rabiot กับเคอร์ลินโตลิโซนะครับอ่ะเดี๋ยวเราคิดกันก่อนนะครับ ว่าเราควรจะทำใครนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา concept มาทั้งคู่เลยนะครับอ่ะถ้า Rabiot ลงล่ะค่า chem เป็นไงนะครับ ก็ Rabiot ลง 31 เท่าเดิมนะครับ ก็คือตัวเลขไม่ได้ขยับอะไรเลยนะครับสำหรับในเรื่องของค่า chem นะใช่ก็จะเป็นอเล็กซานโดได้ 3 แล้วก็ Rabiot ได้2เนี่ยหรอใช่ แต่ถ้าเป็น Tolisso ล่ะ Tolisso ได้3เตเลสได้ 2 แล้วมันดีขึ้นตรงไหนวะเนี่ย มันก็ไม่ได้ต่างกับบันหลักเรามั้งถ้างั้นอะ เฮ้ย เฮ้ย partner ไหมเพื่อนเพื่อน200 IQ เฮ้ย เต็มเฉย ต้องมีคู่กันเลย เราก็คิดตั้งนาน แล้วมันก็ยืนคู่กันแบบนี้ไง ทำไมไม่คิดอะไรแบบนี้ให้ได้ตั้งแต่แรกเนี่ยเคมเต็มเลย เอาโฟฟาน่าออก The End of the World แล้วเต็มทั้งทีม Tolisso มาแก้ไขเรื่องนี้ได้เลยนะเนี่ย งั้นเราทำเคอริน Tolisso ก่อนละกันมันแพงกว่าเนาะ squad แรกของ Tolisso นะครับ ส่งไปเลยนะ 86 rate squad นะ ได้แล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ squad อีกอันนึงของ Tolisso นะ ส่งไปเลย แล้วก็รับโคเรนติน Tolisso เข้าทีมกันเลยครับ ฝรั่งเศส เอ้ย การ SBC ใหม่ล่าสุดที่เข้ามาในเกมนะตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีม โอเค squad แรกของ Rabiot ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆ 86 rate squad นะ ส่งไปเลยหมดทีมจริงๆ เอาเงินยัดเข้าไปอีกด้วย หวังว่ามันจะคุ้มค่ากับการลงทุนนะ เรียบร้อยนะครับสำหรับ squad สุดท้ายของ Rabiot นะครับเพื่อนๆ ส่งไปเลย ทีมชาติฝรั่งเศสกองกลางของยูเวนตุสนะครับ stat 88 นะ แน่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเน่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  ท่าดีใจประจำทีม หมุนกันทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมพอใจแล้ว EP นี้ไม่ได้ไปทำไอคอนทำฮีโร่อะไรทั้งนั้นละ EP นี้เราเอาการ์ดที่เราได้ใช้แน่นอนเดี๋ยวเอาทั้งสองคนลงทีมกันเลยครับเพื่อนๆตึ๊บ ตึ๊บสวยงามนะครับนี่ส่วนค่าเคมเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ให้เป็น shadow ทั้งคู่เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดู stat กันหน่อยพอใส่ shadow แล้วเป็นยังไงบ้างดูดีขึ้นขนาดไหนนะครับ Tolisso Acceleration 88 Speed Speed 88 นะครับ Interception 94 Heading 97 Level Aware 88 Tackle 95 Cycle 95 นะครับ ก็ต้องเป็น Box to Box แหละ ตัว Tolisso อ่ะ เพราะมันตัวเล็กกว่าไง แต่ Rabiot เนี่ยมันน่าจะต้อง CDM นะผมว่านะครับ ตัวนี้ก็เพิ่มมา Acceleration 89 นะครับ Speed Speed 95 นะครับเพื่อนๆ Interception 97 Heading 82 Level Aware 82 Slide Tackle 99 Slide Tackle 97 นะครับเพื่อนๆ เอาซาก้ากลับมาด้วยดีกว่า ถ้าอย่างนั้น ไหนๆก็อัปเกรดรูปกันใหม่แล้ว โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปลุยเล่น Division Rival กันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ Division 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องการอีก 3 win นะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เพื่อรับของรางวัล Division ในวันพรุ่งนี้นะ จัดไปนะครับ ไปเลยเล่นกันเลยครับ
I'm delighted to be able to report.
นี่จะเป็นเกมแรกใน Division 6 ของ ผมเลยนะครับ
I'm Derek Ray, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
ตอนนาลุม่าอู้กัดจัง ตอเลสชาบี้อ ลองโซ นะครับ ทีมค่อน ข้างสวยเหมือนกันนะเนี่ย มีกา ก้าตัวโลนด้วย
And we've got action from
นะ นะครับ
Mbappe.
เฮ้ย ฟาว
Well, he might be expelled from the game.
เฮ้ย แดงไปเหอะ จาน ตัวสุดท้ายแล้ว
So we have an early booking here to report, Stuart.
Yeah, and I think the referee's absolutely right.
ใครยิงฟรีคิก โหดๆบ้างเนี่ยทีม นี้
Just making it clear to all the players out there, he's not going to take any messing about here.
อย่าบอก นะว่าดีสุดคือบูกาโย ซาก้าค่ายิงฟรีคิก 74เนี่ย อ่ะ ลองดูครับ เฮ้ ย 74
Oh, what an exquisite goal! Absolute perfection!
เอาดิ ผมมีคู่มือการยิง เฮ้ย ยิงสวยอยู่ ยิงสวยอยู่ เฮ้ย กำลังบอกเลยเว้ยทำไมซาก้า ค่ายิงฟรีคิก 74 เฮ้ยเข้าเฉย
So on they go again, and that really should shake up United.
งงเหมือนกันนะ
Can they find a response now?
ครับเอาเข้าไปนะครับ 1-0
Neymar.
เมสันเมาส์ค่า ยิงฟรีคิกเกือบ
Well, the perfect position to read it.
90 อะที่ผมใช้ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเกมนี้ไม่มีเมสันเมาส์ไงก็ซา ก้าคงยิงดีสุดแล้ว
And forward this time goes Neymar with options aplenty.
แหละชีวิตจริงก็ไม่เคย เห็นเขายิงนะ ก็สมควรแหละที่ 74
Will they get themselves level here?
อุ้ยมา คือยอด
And able to get a body in the way.
นายสไลด์บล็อกขนาดนี้ได้เลยเหรอเพื่อน ดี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 จริงรูป Player of the Month มันต้องแบบนี้แหละ
And on to Alonso. Can he find the right pass?
ตอนโอเดกาดได้ก็ไม่ได้
Well, disappointing end to the move.
เป็นรูปแบบนี้นึกถึงสมัยก่อนเลยการ์ด Player of the Month ส่วนใหญ่ก็จะมีรูปถือถ้วยอย่างเงี้ยแหละ
Mbappe. And here's Cunha. Messi.
โอเค Rabiot สวยมากครับ
Assessment of the situation at the back.
ดัก สุดๆ นะ The Boss
And giving the ball away.
เรียบร้อยครับ
Surely. No shortage of excitement.
1-1
Level again. No wonder they're excited.
ผีกา ก้า
So a level contest. 1-1. Will he finish?
อุ้ยโตลิโซ
Oh, the crossbar is still reverberating.
เซอร์ไพรส์อีกแล้วนะครับไม่คิดว่าเราจะเลี้ยง ไง
And then the win conceded. Now he must favour the cross. Can he put them in front?
โอ้โหโดนยิงแสกหน้าฟอร์นันโด
Yes is the emphatic answer. And
อย่างนั้นนะ
opportunity it is. And it goes!
2-2เอ็มบัปเป้
The level.
ผมว่าเดี๋ยวมันก็ดีเองอะ มันไม่มีทางหรอกที่แบบไอดีเราจะบั๊กอะไรขนาดนั้นแบบเปิดไม่ได้เลย
Return to Mbappe.
เลย
Can he put them in front?
เอ็มบัปเป้โอ้โห
No is the answer.
Won the game for them.
Can he finish?
โอ้มาร์ติเนลลี่ winning shot
And a goal! This is why we adore this game.
yes
Late drama, and now they're in front. The final whistle here.
จบแล้ว ครับเพื่อนๆ 3-2 นะครับ
The visitors come out on top, Stuart.
เกม นี้ กาเบ้มาร์ติเนลลี่ชูเวล่า ไซก้อย
Yes, Derek, well, it could have gone either way, couldn't it?
ยิงเป็น winning shot ให้เราเฉย เลย
It's so competitive for much of the game.
นะครับ ถือว่าเป็น win ที่สำคัญมากๆครับเพื่อนๆ เอเดอร์สันโอเค
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
แนวรับเป็นตัว ทองนะครับ แล้วก็เป็นวัยรุ่น futballer ทั้งทีมเลย เพื่อนๆผมคิดถึง
And we have action coming up for you from FUT Rivals.
การพวกนี้เหมือนกัน นะ ตอนนี้เหลือเมสันเมาส์คนเดียวแล้วที่ยังเหลืออยู่ ในทีมของผม
Stuart, you expect...
ไป
Mbappe. Kylian Mbappe.
วู้ เอ็มบัปเป้
There it is, and just the ideal start.
จุติ เปิดได้สวยนะครับ ตบเข้า กลาง
Is this the moment?
คุณยา 2-0
And another one! Two! It's a good-looking ball in behind.
ไม่ต้องพูดถึง
In it goes!
3-0 คุณยาไหลเป็นชุด7 นาทีเท่านั้น
A three-goal cushion! This is astonishing stuff!
แล้วก็พอแล้วด้วยครับ <laughs> เกมนี้นี่ไม่ต้องตัดต่ออะไรมั้งเนี่ย คือใช้ได้เลยจำนวนเกมแค่นี้ก็สั้นแล้ว นะครับอุ้ย มาแล้วนะครับ2 win นี่มา1ใน3ของดิวิชั่น6นะเหลือแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับผมก็จะเก็บ win ครบแล้วนะผมว่าผมน่าจะยังไม่ไต่ขึ้น D5 นะก็ D6 ก็6อะไรอย่างเงี้ยชิวๆไปก่อนนะครับไปลุยกันต่อนะครับผมก็ยังไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับ Rabiot Tolisso ตอนนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้สึก ยังรู้สึกเหมือนไม่ได้เล่นเท่าไหร่เลยอะ <laughs> เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ในทีมมันก็คงได้เห็นกันใน EP ต่อไปแหละเนาะวันนี้ก็ทำ quest ไปเอาตามสูตรของเราไปก่อน
Sight. My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
โอเค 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 โอเค
And what we have on the menu is action from the Division Rivals League.
มีน่า กลัวตรงอเล็กซิส ซานเชสตัวเดียวนะครับ ที่เหลือก็ได้อยู่
Stuart, what are you expecting?
โอเค ไปเรียนกันเลยครับ
Well, Derek, when look... Trying to deliver it accurately.
อึ๊บอุ้ยคุณย่า
Oh, it's a goal! And certainly a deflection off the defender
เฮ้ยมา ว่ะคุณย่าเอา ไม่ใช่โตลิโซ
into the back of the net.
<laughs> มันเหมือนกันเพื่อนๆ เอาโตลิ
And the ball moving again.
โซได้เองเหรอเพื่อน
What sort of response will we see from them now?
เล็กพริกขี้หนูนี่นะ
Getting the better of his opponent. Mbappe,
โอ้
not out of the woods yet.
ซองแตกมาที่เนส
Well, they can't quite take advantage in the end.
เล็กพริกขี้หนูจริงๆ แต่เล่นโตลิโซกับ
Mbappe with it.
Rabiot ก็ต้องแบบอย่าเผลอกด skill move เยอะมันกดได้ไม่เท่าไม่กี่ท่าครับ
Rabiot.
ต่อไข่ธรรมดาอย่างเงี้ยกดได้แต่ว่ามัน heel to heel ไม่ได้ครับ ก็
Alexandro.
ต้องเล่นแบบ
Martinelli.
จับทรงๆอะไรอย่างเงี้ยไปครับ
Great pressure to win the ball back.
ก็เสีย skill move ไปแต่ก็ไม่ได้ตรง weak foot 5ดาวแทน
Rabiot.
โอ้โตลิโซเยี่ยม ก็สวยๆอยู่นะผมว่ายืนแบบนี้นะครับ
Disasi.
น่าจะเป็น partner กองกลางผมไปอีกสักพักแหละถ้า
Mateus Cunha.
chem มันเต็มมันก็
And in the perfect position to read it.
ต้องยอมแลกอะเนาะ chem เต็มมันก็น่าจะช่วยให้ดีขึ้นได้นะครับ อุ้ยจะลองยิง
A very effective challenge put in.
ไกลสักหน่อย ยิงไม่ออก โอเคครับดิซาซี่
Wasted possession again.
ซาก้า Rabiot มาร์ตี้เอ็มบัปเป้
Martinelli.
คืนซาก้าซาก้าคืนลา บิโอ
On to Rabiot. Well, they've won possession back. What can they do from here? And the keeper stretching to deny him.
อุ้ยมึงเซฟได้ ไงวะเพื่อนเนี่ยเหมือนลูกเมื่อกี้ winning shot ด้วยตามเมื่อกี้ Rabiot สวยครับ
In the right place to cut out the pass.
โตลิโซการจ่ายบอลเป็นไงอุ้ยคม
Tolisso with the feed.
แต่เอ็มบัปเป้ยิงไม่ค่อยดีครับ
And quite simply wide of the target.
แต่ใจดีอยู่ใจดีอยู่ คือออกบอลค่อนข้างจะชิวๆเลยอะแต่ขวาได้หมดอร่อยแน่ทั้งสองฝั่ง
Robertone. Oh, a perfectly timed pass.
เรียบร้อย
Well, he was on his own.
เฮ้ยเกือบ
He had the goalkeeper to beat, but...
<laughs>
Well, very close to half-time now, and it's a narrow lead for the home side. Stuart, how would you assess what you've seen?
Well, I think they've been...
Oh, Stuart, they must score!
อุ้ยคุณย่า
Oh, the keeper...
ช่วยได้เยอะจริง
Mbappe.
เนี่ยผมเล่นในทีมเนี้ยคือ
Oh, a perfectly timed pass.
คุณย่า 2-0 กรีน
Oh, he found the net, and that increases the advantage to 2.
เย้
Just what they wanted and just what they deserve.
อัป เกรดรูปใหม่ใช้ไรกว่าเดิมรู้สึกเหมือนเล่นมีชีวิตชีวาขึ้นนะ
So the ball rolling again at 2-0.
เพื่อน บอลชายเดี่ยวอีกแล้วอเล็กซิส เฮ้ยอย่าให้บอลชายเดี่ยวมันได้ผลเนี่ยมัน
Well, this could be productive,
จะ
but a good piece of tidying up.
โอเค
Mbappe.
This looks more than decent. Might still be able to do a bit of damage.
โอเค 3-0 มาติยุทคุณย่ามาซ้ำ
And there it is! A goal! I must say... A goal!
4-0 คุณย่าพอดแล้วครับ
How about that?
โอเค win ที่ 3 แล้วก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ 8 win ในสัปดาห์นี้นะเพื่อนๆ คุณย่าแฮตทริกเลยว่ะเกมนี้นะครับ Tolisso ลูกหนึ่งวะเออน่าจะใช่นะครับ ไปถึงหมดที่ 2 แล้วนะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าจะให้ผมขึ้น D5 ผมคิดว่าผมขึ้นได้นะ แต่ว่าผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้ค่อยขึ้นสัปดาห์หน้าเนาะจะได้ไม่ต้องรีบขึ้นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมาดู Objective กันหน่อยนะครับ หลังจากเราเล่นไปประมาณนึงนะ น่าจะผ่านอะไรเพิ่มขึ้นบ้างแหละ นี่ครับผมมาผ่าน Objective ของตรงมาคอสโรโฮด้วยนะครับ ได้การ์ดอะไรมาเนี่ย ยิงประตูครบ 10 ลูกใน Squad Battle หรือว่าใน rank เออดีเว้ย ได้ fodder เฉย อ่ะเอาก็ได้วะ Centurion of Win นะครับ จากการชนะครบ 50 เกมใน rank นะครับ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย โอเค มีเท่านี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิป Martinelli Army RTG EP 10 ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะ Rabiot กับ Tolisso นะครับโดยรวมทั้งคู่ผมว่าเล่นได้สบายๆแน่นอนนะครับสำหรับทีมเพื่อนๆมือใหม่ยิ่งเป็นทีม RTG ที่เพิ่งทำมาเหมือนผมแบบนี้นะครับ ทั้ง 2 ตัวเนี่ยราคาไม่แพงนะเพื่อนๆ ตัว Rabiot เนี่ยอยู่ที่ 130,000 เท่านั้นเอง ส่วนทางด้าน Tolisso เนี่ย 190,000นะครับทำทั้งคู่มาเนี่ยยังไม่ถึงราคาของกัจจัง 1 ตัวเลยนะ ได้มาเป็นคู่กองกลางที่ลิงก์กันแบบเข้มๆด้วย ยิ่งถ้าเป็นทีมลีกเอิงผสมอิตาลีหรือแบบเนี้ยขนาดผมจัด 3 ลีก chem ยังเต็มได้เลย แต่ว่าที่มันเต็มเนี่ยต้องบอกด้วยว่าเพราะว่าผมมันมีทีมชาติฝรั่งเศสเยอะครับ คือทีมชาติฝรั่งเศสกับบราซิลนี่แม่งก็เป็นทีมชาติแบบหลักๆอยู่แล้วอะเนาะพอนี้ฝรั่งเศสผมมีครบ 5 ตัวมันก็เลย boost chem กันได้นะครับดัน chem เต็มเฉยเลยจากการได้คู่นี้มานะก็เลยต้อง drop ทางด้านโฟฟาน่ากับบาลักที่เป็นคู่กองกลางคู่เก่าอยู่นะ แต่ว่าก็ผมก็ยังไม่แน่ใจอะว่ามันจะดีกว่าไหมแต่จริงๆไอโฟฟาน่าเนี่ยผมมองว่าเก่งกว่าไอสองคนนี้ทั้งคู่เลยนะสำหรับส่วนตัวผมเองผมว่าโฟฟาน่าเก่งกว่าตัดบอลตรงกลางได้มากกว่าดีกว่าเลยแม้โฟฟาน่าเนี่ยได้ chem แค่ 2 จุดนะครับ ถ้าผมจะอยากใช้แบบนั้นผมอาจจะต้องมาในมุมอะไรประมาณนี้ยอมให้ได้ chem 2 ทั้งคู่ไปเลย หรือแบบนี้ ก็ Tolisso ได้ 3 แต่ว่าอเล็กซานโดได้ 2 นะครับ มันก็จะเป็น feel เนี้ยซึ่งผมก็ยังสามารถที่จะสลับตัวกันได้อยู่นะเพื่อนๆ ถ้าเกิดอยากให้ chem เต็มก็ต้องเป็นคู่นี้อย่างเดียว แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าผมจะตัดสินใจยังไงในคลิปต่อไปนะ เดี๋ยวใน EP หน้าเดี๋ยวมาเปิดของรางวัล Division กัน ตอนนี้ก็เข้าใกล้สู่เทศกาลใหม่นะเพื่อนๆสำหรับ Trophy Titan นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับ promo นี้เดี๋ยวยังไงผมก็มาอัปเดตแนะนำนักเตะกันอีกทีนะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ